ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ อธิการบดีมทร.ธัญบุรีชี้แจงกรณีนักศึกษาถูกรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายพบไม่เกี่ยวกับการรับน้องเป็นปัญหาส่วนตัวยืนยันห้ามจัดกิจกรรมรับน้องอย่างเด็ดขาด
รองศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสะอาดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดเผยว่าจากกรณีที่มีข่าวนักศึกษาของมหาวิทยาลัยถูกรุ่นพี่รุมทำร้ายร่างกายและขู่เพราะไม่พอใจในการไม่ให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมรับน้องนั้นเรื่องนี้ทางมหาวิทยาลัยไม่ได้นิ่งนอนใจได้สั่งการให้ดำเนินการติดตามสอบถามจากนักศึกษาคู่กรณีพบว่าปัญหาดังกล่าวไม่เกี่ยวกับเรื่องการรับน้องแต่เป็นปัญหาส่วนตัวของนักศึกษาทั้งสองฝ่ายแต่ที่นักศึกษารุ่นน้องได้รับบาดเจ็บนั้นเป็นเพราะบุคคลภายนอกที่อยู่ในเหตุการณ์ได้เข้ามาทำร้ายร่างกายซึ่งเรื่องนี้ตนได้มอบหมายให้ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษาดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดกับบุคคลภายนอกที่มาทำร้ายร่างกายนักศึกษาของมหาวิทยาลัยในส่วนของนักศึกษาคู่กรณีที่มีการทะเลาะวิวาทคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนและให้อาจารย์ที่ปรึกษาเข้าไปดูแลนักศึกษาทั้งสองฝ่ายอย่างไรก็ตามการจัดกิจกรรมรับน้องที่ผ่านมาทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจะให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่สร้างสรรค์สร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะไม่ใช้ความรุนแรงซึ่งเป็นค่านิยมที่ล้าสมัยแต่ในช่วง2ปีที่ผ่านมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 มหาวิทยาลัยได้ประกาศกับนักศึกษาห้ามจัดกิจกรรมรับน้องอย่างเด็ดขาดทั้งในและนอกสถานที่หากมีการฝ่าฝืนจะดำเนินการทางวินัยกับนักศึกษาอย่างหนักรวมถึงหากพบพฤติกรรมเข้าข่ายการรับน้องสามารถแจ้งได้ที่แฟนเพจของกองพัฒนานักศึกษาหรือ 025494097 และ 025493698 ณัฐพล ดีอุดทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงาน
นายกรัฐมนตรีเตือนประชาชนอย่าซื้อยาต้านไวรัสโควิด -19 ผ่านสื่อออนไลน์มาทานเองเพราะอาจเกิดอันตรายและภาวะดื้อยายืนยันไทยมีเวชภัณฑ์เพียงพอนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฝากเตือนประชาชนอย่าซื้อยาต้านไวรัสโควิด -19 มารับประทานเองซึ่งจะเป็นอันตรายต่อร่างกายและอาจจะเกิดการดื้อยาหากรับประทานไม่เหมาะสมโดยกรมอนามัยยังพบว่ามีการขายยาโมนูพิราเวียผ่านช่องทางสื่อออนไลน์จึงได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งตรวจสอบและดำเนินการขยายผลจับกุมเครือข่ายผู้ลักลอบมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดเพื่อความปลอดภัยของประชาชนทั้งนี้นายกรัฐมนตรียืนยันระบบสาธารณสุขไทยมีเวชภัณฑ์เพียงพอดูแลประชาชน ขอให้ประชาชนดำเนินการตามขั้นตอนที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนด ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าผู้ติดเชื้อบางรายอาจไม่ต้องรับยาต้านไวรัส ซึ่งขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ที่รักษา ขณะนี้ประชาชนที่ติดเชื้อโควิด -19 สามารถโทรเข้าสายด่วน 1330 เพื่อแจ้งอาการ จะมีเจ้าหน้าที่ทำการประเมินอาการ หากเข้าข่ายที่จะต้องได้รับยาต้านไวรัส จะดำเนินการส่งยาให้ถึงที่พัก รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี